สวัสดีชาว CabalMobile ทุกคนครับ วันนี้อยู่ผมนะครับ ช่อง MR179 นะครับ โอเคครับนะ วันนี้นะครับ เดี๋ยวแอดจะมาแนะนำ dungeon ที่ควรจะฟาร์มในช่วงกิจกรรมนะครับ อ่ะ ไม่เป็นการเสียเวลานะครับ เรามาดูกันก่อนนะครับว่าอ่าไอเทมที่เราจะฟาร์มในช่วงกิจกรรมเนี่ยมีอะไรบ้างนะครับ ไอเทมที่เราจะฟาร์มในช่วงกิจกรรมเนี่ยบอกเลยว่ามันมีหลายอย่างครับในช่วงนี้นะครับไม่ว่าจะเป็นอ่าหินตีบวกอะไรทั้งหลายทั้งแหล่นะครับ แล้วก็อ่าพวก Chaos Core นะครับอ่าพวกหินตีบวกนะครับ แล้วก็อ่า Chaos Compressor ด้วยนะครับ หรือก็คือ Shiny Jewel of Nick นะครับ อย่างที่แอดเคยทำคลิปไปก่อนรอบหนึ่งนะครับ Shiny Jewel of Nick อันนี้ด้วยนะ อันนี้ก็เป็นสิ่งที่แพงนะครับ แล้วก็อีกอย่างนึงก็คือพวก Jewel นะครับ Jewel อ่า พวก Jewel เวลหกนะ Jewel เวลหกก็แพงนะครับ แล้วก็ Jewel เวลเจ็ดเหมือนกัน นี่คือสิ่งที่แพงทั้งหมดนะครับ แล้วก็ทีนี้นะครับเราจะมาดูว่าดันไหนเนี่ยมัน drop ของพวกนี้กันบ้างนะครับ อ่า ทีนี้เราไปดูกันที่ดันแรกครับผม ดันแรกนะครับแอดจะขอแนะนำดันเล็กก่อนนะครับ ดัน อ่าห้าสิบห้า map pass นะครับ ดันนี้เนี่ยแนะนำว่าเราเอาตัวฟอร์สกันลงฟาร์มจะดีกว่า เพราะว่าอ่าดันนี้เป็นดันที่ถ้าไม่ใช่ตัวฟอร์สกันเนี่ยมันจะช้านะครับ เพราะว่าเราจะต้องขึ้นลงมอเตอร์ไซค์บ่อยมากนะครับ แต่ถ้าเป็นตัวฟอร์สกันเนี่ยมันจะไวมากตรงที่ Battle Mode สามเนี่ยมันวิ่งไวเลยนะครับ ถ้าบวกกับอ่าถ้าคุณมี skill ปีกนะ ถ้าคุณมี skill ปีกที่เป็นรูปรองเท้านะครับ มันจะเพิ่ม movement speed ให้อีกนะครับ มันก็จะเป็นอ่าเป็นการ combo กันเลยนะ มันจะแบบวิ่งไวมากนะครับ แล้วมันก็จะเคลียร์มอนไวนะครับ นี่คือบอกเลยว่าแค่เลเวลร้อยสามสิบก็พอแล้วนะครับ ฟอร์สกันที่เอามาฟาร์มดันห้าสิบห้าเนี่ยแค่เลเวลร้อยสามสิบก็พอแล้วนะครับอ่าทีนี้อ่าดันห้าสิบห้าเนี่ยหลักๆก็คือเรามาหาฮิโร่นะครับฮิโร่นี่แพงมากเพราะว่าช่วงนี้คนเอาไปล่อตีของล่อกันบ่อยนะครับ ตีของล่อกันบ่อยเพื่อเอาแต้มไปตีบวกต่อนะในช่วงกิจกรรมอ่าทีนี้นะครับเราไปกันที่ดันต่อไปครับผม ดันต่อไปเนี่ยเป็นดันเจ็ดสิบครับ Luna Station เนาะดันนี้เนี่ยข้อดีนะครับ ข้อดีเลยก็คือมันสั้นนะ แนะนำเหมือนเดิมว่าควรจะเป็นฟอร์สกันจะดีกว่า แต่ดันนี้เนี่ยอ่าไม่ต้อง fix เป็นฟอร์สกันก็ได้นะครับ แต่ถ้าเป็นฟอร์สกันเนี่ยมันจะง่ายไงอ่าเลเวลร้อยสามสิบก็ฟาร์มได้เหมือนเดิมนะครับ ซึ่งดันนี้เนี่ยของที่เราจะลงไปหาเลยก็คืออ่าอัปเกรด core medium กับอัปเกรด core low นะครับ เพราะว่าตอนนี้เนี่ยของคือคนคือคนก็ตีของโลกกันเยอะมากนะครับ ในเซิร์ฟทีราคาอยู่ประมาณเกือบ หนึ่ง เอ็ม นะครับผมซึ่งใครที่ยังแบบไม่ได้มีของมากหรือว่า สามารถวนดันพวกนี้ได้ทีละเยอะๆเนี่ย แนะนำนะครับดันเจ็ดสิบ นะครับอีกหนึ่งดันกล่องเยอะด้วยนะ ต่อไปนะครับดันต่อไปเลยที่หน้าฟาร์มอีกดันนึงก็คือดันเก้าสิบห้าครับเก้าสิบห้าเพชรแดงเนี่ย เอาเป็นดันที่ไม่นานบอกตรงว่าลงไม่นานนะครับ อัน อันนี้เนี่ย อ่าฟอสกันยังเป็นตัวเลือกที่ดีนะครับสำหรับดันเล็กทั้งหมดเลยนะสำหรับดันเล็กนะอ่าฟอสกันเนี่ยค่อนข้างที่จะไวเลยนะครับแต่ว่า ดันเก้าสิบห้าเนี่ยอาชีพอื่นก็ลงได้นะครับอาชีพอื่นก็ลงได้เพราะว่ามันก็ อ่าไม่ค่อยซับซ้อนแล้วก็ไม่ต้องขึ้นลงมอเตอร์ไซค์บ่อยเหมือนกับดันห้าสิบห้าเนาะ ดันนี้เนี่ยสิ่งที่เราจะหาเลยก็คืออัปเกรดคอไฮครับดันนี้เลยมันตกอ่าอัปเกรดคอค่อนข้างดีนะครับถึงจะโดน nerf ไปแล้วมั่งนะในความรู้สึกของแอดนะครับแต่ก็ยังตกอยู่นะ อ่าต่อไปนะครับต่อไปเนี่ยแน่นอนว่าดันขาประจำที่ฟาร์มยังไงก็ไม่ขาดทุนนะครับเซียนา บี หนึ่ง เอฟ หรือก็คือบอลส้มของเรา นะครับดันบอลส้มเนี่ยมันไม่ตกฟอสคออยู่แล้วนะแล้วมันก็จะตกอ่าอัปเกรดคอ นะครับ มันจะตกอัปเกรดคอ อ่าไฮเอ็ดหรือไม่ก็อัปเกรดคอไฮนะครับ บอลส้มเนี่ย อ่าข้อดีก็คือมันเป็นดันที่สั้นนะเป็นดันที่สั้นเลย อ่าใช้อาชีพไหนก็ได้แต่แนะนำว่าควรที่จะมีของหน่อยเพราะว่ามันเริ่มที่ที่จะเป็นดันระดับกลางขึ้นมานะครับพอเริ่มที่จะเป็นดันระดับกลางขึ้นมาเนี่ยถ้าเราเอาตัวที่อ่าเอาตัวที่ไม่มีของไปเพิ่งจะเลเวลร้อยสามสิบ ห้าอย่างเงี้ยเพิ่งจะเข้าดันได้เลยเนี่ยมันอาจจะปิด ดันนี้ได้ช้าแนะนำนะครับดันส้มเนี่ยอย่าให้มันเกินสิบห้านาทีนะสิบห้านาทีเนี่ยสมมุติว่าคุณฟาร์มอยู่มันสิบห้านาทีเนี่ยอ่าในดันส้มเนี่ยถ้าเราไม่ได้กะจะมาหากำไรดันส้มจริงๆช่วงนี้นะครับถ้าเราอยากจะหาหินจริงๆแนะนำฟาร์มดันเล็กก่อนนะ อ่าแนะนำฟาร์มดันเล็กก่อนนะครับ ดันส้มเนี่ย ข้อดีของมันคือไวแล้วก็ลุ้นกำไรดันส้มนี่คือข้อดีของมันที่เป็นมาตั้งแต่ไหนแต่ไรอยู่แล้วนะครับในดันเซียนา บี หนึ่ง เอฟ นะทีนี้เราไปดูกันที่ดันต่อไปนะครับผม ดันต่อไปเนี่ย ดี เอ็กซ์ Dungeon นะครับ ดี เอ็กซ์ Dungeon ทั้งสี่ธาตุนะ แนะนำหมดเลยนะครับ ดี เอ็กซ์ Dungeon เนี่ยข้อดีของ ทุกอันก็คือสั้น มันสั้นหมดครับมันไวมากนะคนไหนที่ มีของลงได้นะครับแนะนำลงเลยนะ ดันพวกนี้เนี่ยวนได้บ่อยมากครับแล้วก็ ตกหินอัปเกรดบ่อยนะตกหินอัปเกรดบ่อยจากส่วนตัวที่ฟาร์มเองเนี่ยหินอัปเกรดตกบ่อยมากๆนะครับเพราะนั้นเนี่ยเป็นดันที่ ฟาร์มได้อยู่แล้วนะครับพวกหินขาวหินแดงเนี่ยตกบ่อยมากแต่ว่า ดี เอ็กซ์ อีกอันนึงที่แนะนำก็คือดันงูนะครับ อ่าดันงูเพราะอะไรนะครับดันงูเนี่ยเวลาเรา drop สร้อยงูนะครับ สร้อยงูเนี่ยถึงเราจะเกลือนะถ้ามันเป็นสร้อยงูที่เน่านะครับเรากดย่อยเลยนะ สร้อยงูเนี่ยสุ่ม Jewel นะครับ จะสุ่ม Jewel อ่าหกนะ Jewel level หกนะครับ แต่ถ้าเป็นสร้อยงูอ่าขั้นชมพูนะครับ มันจะสุ่ม Jewel เจ็ดด้วยนะ เพราะนั้น อ่า Jewel ตอนนี้แพงมากเพราะว่าต้องเอาไป craft อ่า Shining Jewel of Nyx เพราะนั้นเนี่ยแนะนำฟาร์มอีกหนึ่งดันนะครับผม แล้วก็ดันงูเนี่ยข้อดีของใครที่มีมีของอลังการหน่อยนะครับ แล้วคุณมีพรีเมียมนะ คุณอ่ามันจะมี auto ใช่ไหมมันจะมี auto สำหรับคนมีพรีเมียมนะครับ กด auto ได้เลยนะครับ ปล่อยทิ้งได้เลยนะตอนนอนนะครับ ตื่นตื่นขึ้นมาน่าจะหลายเส้นอยู่นะ เพราะว่ามันลงได้ต่อรอบเนี่ย เออไม่ใช่ เพราะว่ามันลงได้ต่อวันเนี่ย อ่าวันละสามสิบรอบเนาะ อันนี้ถือว่าเป็นดันฟรีหนึ่งดันเลยนะ ในช่วงนี้นะครับ อ่ะทีนี้ดันต่อไปครับที่แนะนำฟาร์มช่วงนี้เลยคือดันร้อยเก้าสิบนะครับ ดันร้อยเก้าสิบแพนด้านะ แน่นอนนะครับ เรามาหา Broken Broken Jewel of Nyx อยู่แล้วนะครับผม เราเรามาหา Broken Jewel of Nyx เพื่อเอาไป craft Shining Jewel of Nyx นะครับ ราคาของ Jewel อ่าของ Nyx เนี่ย ตอนนี้เนี่ยมันถ้าในเซิร์ฟทีเนี่ยมัน สองร้อยห้าสิบ เอ็ม นะครับผมอ่า Chaos Converser ที่เอาไว้เจาะพวก Chaos Upgrade โห Chaos Upgrade กำไลแหวนอะไรพวกเนี้ยมันแพงนะครับ ช่วงนี้คือคนใช้เยอะมากนะ เพราะนั้นเนี่ย แนะนำที่เป็นดันฟาร์มอีกหนึ่งดัน แล้วก็อีกอย่างหนึ่งข้อดีของมันคือ เป็นดันกลุ่มนะครับ เป็นดันกลุ่ม อ่า ดันนี้เนี่ยตีได้ห้าคนนะ ดันนี้ตีได้ห้าคนนะครับ drop กล่องแยก ใครที่สามารถหาตี้ลงได้นะครับ แนะนำดันนี้เหมือนกันนะครับ แต่ว่าอ่าเป็นดันที่เลเวลค่อนข้างสูงนะ เพราะว่ามันเป็นดันเลเวลร้อยเก้าสิบนะครับ เป็นดันที่เริ่มตรงที่เลเวลร้อยเก้าสิบเลย เพราะฉะนั้นอ่าถ้าใครหาตี้ลงได้นะครับเลเวลถึงแล้วนะครับ แนะนำฟาร์มนะ แนะนำฟาร์มดันนี้เลย อีกดันหนึ่งที่ลืมพูดไปก็คือแจเขียวนะครับผม อ่าแจเขียวเนี่ยแน่นอนอยู่แล้วว่าตอนนี้ Chaos Upgrade มันแพง Chaos Core ก็เลยแพงไปด้วยนะครับ แอดขายหมดละนะ Chaos Core ก็เลยแพงไปแพงไปด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยแจเขียวใครใครลงได้เนี่ยตอนนี้ต่อให้ไม่มีพรีเมียมยังคุ้มเลยนะครับ ในอ่าในเซิร์ฟทีเนี่ยหินก้อนหนึ่งเกือบ สี่ เอ็ม นะครับผม เป็นดันที่แอดแนะนำทั้งหมดนะครับ เท่าที่หาข้อมูลมาในตอนนี้นะครับ ดันพวกนี้น่าฟาร์มที่สุดในช่วงนี้นะครับกิจกรรมเนี่ยหมดวันพฤหัสนะครับ หมดวันพฤหัสช่วงก่อนที่จะปิดปรับปรุงเซิร์ฟนะครับ ก็คือ สิบเอ็ดโมงนะ ก็คือในช่วงวันนี้เนี่ยก็คือวันจันทร์นะครับจนไปถึงวันพุธเนี่ยแนะนำว่าเราค่อนข้างที่จะหาเงินได้เยอะแน่นอนนะครับ ถ้าเราตั้งใจฟาร์มหน่อยนะ เพราะว่ามันค่อนข้างใช้หลายรอบนะครับ โอเคครับนะก็วันนี้นะครับเป็นคลิปตามสัญญานะที่ให้ทุกคนโหวตเอาไว้ ก็วันนี้นะครับมีเพียงเท่านี้เลย บ๊ายบายครับทุกคน